สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาชำต้นเรวดีลูกศรนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้ประดับ ดอกสวย แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยๆเลย เดี๋ยวก็จะชำนะคะ เพราะว่าพอดีเลยมีลูกค้า สั่งมาแต่ภาคใต้นะคะ บอกว่าอยากได้มาก อยากให้เป็นของขวัญ แฟน ก็เลยไปตัดมาชำให้นะคะ ที่ชำไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็มีแล้วนะคะ ประมาณ10 กว่ากิ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดินเก่านะคะ ดินเก่าดินในกระถางเก่า ที่ต้นไม้ ทรุดโทรมหรือว่ายุบ บางทีก็ชำไว้แล้วไม่รอดนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะชำยังไงเลย ตัดใบออก รอให้ใบแตกใหม่บ้าง ชำหลายๆแบบ บางคนก็บอกว่าชำง่าย แต่สำหรับบาลายองพยอมนี้ชำยากมาก เพราะเคยชำหลายรอบแล้วนะคะ บางที ได้แค่ ชำ10 ต้น ได้แค่2 ต้น อันนี้ก็เดี๋ยวชำ หลายๆกิ่งในกระถางเดียวกัน ถ้าเขารอดก็คือรอด ถ้าเขาไม่รอดเดี๋ยวก็ ชำใหม่ คุณยายข้างบ้านบอกต้นนี้ชำง่ายที่สุด แต่บาลายองพยอมชำยากที่สุด นี่ค่ะ ดินน้อยแล้วก็เอาดิน ผสมนี่เป็นดินแห้งๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำอะไรอย่าให้อยู่ว่างนะคะ ทำไปเรื่อยๆนู่นนิดนี่หน่อย เพื่อความสุขใจของคนผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าสูงวัยนะคะ สวนะคะ มี FC ของบาลายองพยอมถามว่า เห็นพูดบ่อยเรื่องสว บาลายองพยอมอายุเท่าไหร่ แหม ใครเขาบอกอายุกันล่ะคะ เนาะจริงไหมเอ่ย ใครเขาบอกอายุกันคะ ถ้าอยากรู้ต้องเข้าไปติดตามในเพจของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จะมีบอกว่าอายุเท่าไหร่ ในเพจของบ้านไร่วังพยอมนี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ทั้งที่อยู่ทั้ง อายุ ชื่อนามสกุลจริงเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนบ้านไร่วังพยอมนี้จะบอกครบครันเลยนะคะ ไม่ลวงไม่หลอก แต่อย่ามาหลอกลวงบ้านไร่วังพยอมนะคะ โกรธจนลูกบวชเลยนะ จริง นี่ดอกเขาอันนี้ช้ำหมดเลยนะคะ ว่าจะตัดทิ้งก็เสียดาย เผื่อเขาจะติดช่อต่อดอกไปอีกนาน เพราะว่าเราก็ชำเยอะนะคะชำ หลายๆกิ่ง อย่างกิ่งนี้ดอกหักไปแล้วนะคะ เราก็จะตัดใบออกเลย ถ้าเขาแตกขึ้นมาใหม่ ก็ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่ได้ตัดใบออกทำให้เขา เกิดการคายน้ำมากเลยทำให้ไม่ติดรากหรือเปล่า นี่ อันนี้เลยตัดหมดเลยนะคะ ก็รอลุ้นๆกันนะคะว่า ชนิดไหนทำแบบไหนจะดีกว่ากันนะคะ เอาอีกแล้วนกมาร้อง น้องหมาวิ่งกันเกลียวอีกแล้ว อันนี้ก็ จะชำไป เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ มีคนสั่ง ไส้กรอกอีสานนะคะ ประมาณ 500 ลูกได้ ก็ยังไม่ได้ทำให้นะคะ เดี๋ยวทำให้วันเช้าวันอาทิตย์ ทำเสร็จแล้วก็ไปส่งให้เขาเลยพอดี <coughs> วันไลองพยอมจะไปงานด้วยนะคะ ไปงานบวช ไปงานบวชลูกชายเพื่อนนะคะ ก็ เลยเดี๋ยวจะ ทำ ไส้กรอก เช้ามืดวันอาทิตย์แล้วก็เอาไปส่ง ไปแวะงานบวชเขาแล้วก็เลยไปส่ง อันนี้ก็ เขาบอกว่า <coughs> อย่าอยู่นิ่งเฉย ทำอะไรได้ยังมีกำลังให้ทำไปก่อน เมื่อเราหมดกำลังวันใด ก็ ค่อยว่ากัน อีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นกิ่ง พุ่มนะคะ กิ่งที่แตกแขนงแล้ว อันนี้เราก็เอาดินใส่เสริมเข้าไป ก็จะตัดใบออกบ้างไม่ตัดบ้างนะคะ โน่นทางนู้นก็ชำเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่ยังเหลือตรงนี้อีก ประมาณ10 กว่ากิ่ง แล้วก็มีข้างหลังนู้นนะคะทำไปบ้างแล้ว ตอนนี้ใบไร่วังพยอมก็ ปักชำเสร็จแล้วนะคะสำหรับต้น เรวดีลูกศรนะคะ ก็เป็นพืชที่อยู่ในตระกูลของ ลีลาวดีนะคะเป็นพืชในตระกูลเดียวกันนะคะ แต่ใบเขาก็จะแปลกแตกต่างคือ เป็นเหมือนลูก ของลูกธนูนะคะนี่ค่ะ เลยเขาก็เลยเรียกว่าธนู ลูกธนูนะคะ ก็เป็นลีลาวดีธนูคันศรนะคะ นี่ อันนี้ก็มีคนเรียกหลายๆชื่อนะคะ แต่สำหรับบาลายของพยองก็จะเรียกว่า เรวดี ลูกศร นี่ ดอกเขาจะเป็นสวยนะคะอันนี้ทับซ้อนๆกันมายับหมดเลยนะคะตัดมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ชำไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็มาชำแถบทางนี้ ส่วนอีกแถบนึงก็อยู่นู่นแน่ อยู่ทางไม้ป่านู่นนะคะก็ชำไว้แถบนู้นเหมือนกันวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บาลายของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ